คมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดอมกินไอติมมาเนื้อย่างอิ่มรวย เต้นใหญ่เลย แม่ก็ไปเอาไอติมมานี่ แม่เอาไอติมมา กินเนื้อย่างขาดดิวขาดเจไหม อ่ะดอมมั่วแล้วดอม เต้นก่อนเต้นก่อนไม่งั้นพ่อไม่ให้กิน อ่ะเต้น ดิวแล้วมีเสน่ห์
เอ้ยของแม่
เดี๋ยวให้แม่มาก่อนเต้นรอ เต้นรอ อือหือดอมเต้น ยิ่งมีเสน่ห์เออดอมเต้นใหญ่เลยเออ เต้นใหญ่เลยเออเพลงจบก็เต้นได้อีกโอ้โหมั่วซั่วมากเลย แม่ไปเอา ของอะไรเนาะวันนี้สบายสบายบรรยากาศชิวๆ แม่ดูลูกเต้นแม่แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน น้องดอมได้สองขวบกี่เดือนพ่อก็ไม่รู้ รู้แต่ถ้าสองขวบหกเดือนมั้งแปดเดือน ถ้าเดือนธันวาก็ครบ
อันนี้เดือน
ปีสามขวบ
ยาตุลา
แปดเก้าเดือนแล้ว แปดเดือนหกเดือนนะ สองขวบหกเดือนโอ้โห
แปดเดือน อีกสี่เดือนน่ะปีนึงอีกสองปี
อือหือแค่นี้แหละแค่นี้แหละ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายก่อน
บายพ่อก่อน
บ๊ายบาย ส่งจุ๊บด้วย หืมดำไม่ดำ